สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Farming Simulator นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับสมาชิกใหม่อีกแล้วนะครับผมก็คันนี้ก็จะเป็น ฮีโน่เมก้า 500 นะครับเป็นรถ10ล้อนะครับผมไม่มีพ่วงนะฮะคันนี้นะครับแต่ว่าถ้าจะใส่พ่วงก็ได้นะโอเคนะครับเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับคันนี้นะครับเป็นดับเกษตรนะครับผมเป็นดัมไม้นะฮะนี่เลยครับไว้ใช้เฉพาะไองานเกษตรนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราดื้อไงทุกคนนี่เลยครับ เอามาวิ่งหินนะครับผม พอดีลูกค้าเนี่ยเขาสั่งหินกับผมนะครับ1รถนะครับผมเป็นหินขาวนะทุกคนหินขาวหินใต้สายพานนะครับก็นี่เลยครับเราก็จะมาเอาจากโรงโม่นี่แหละนะครับไปส่งลูกค้านะครับผมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูรอบๆคันนะฮะนี่ครับโอ้โหเนี่ยมีแมคโครน้อยด้านหลังด้วยครับโทษเท่นะครับ <laughs> เท่จัดนะครับผมดูดิ ยีดดำไม้ครับดำไม้นะครับดูท่อครับดูท่อโอ้โหสุดจัดครับคันนี้นะครับโคตรสวยเลยอะออกแนวเดิมๆนะครับคันนี้ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะครับผมโอเคประมาณนี้แหละนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราก็จะไปเอาหินกันเลยดีกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งลูกค้านะครับวันนี้ ไปกันเลยครับอันนี้คือหินขาวเนี่ยมันจะเป็นหินที่ เหลือจากการกองหินก้อนใหญ่นะครับผมมันก็เลยกลายเป็นหินขาวมานะครับหรือเรียกอีกอย่างนึงว่าหินใต้สายพานนั่นเองนะฮะใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะบ้านผมเรียกแบบนี้นะ โอเคครับตอนนี้เราก็ใส่หินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะทุกคน นี่เลยนะครับนี่เลยรถใหม่ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยดูดีครับทุกคนจริงๆแล้วคันนี้มันเป็นดัมเกษตรแบบดัมชนหรือเปล่าวะ ดัมสายชนอะไรประมาณนั้นอ่ะเห็นเขาเรียกกันนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเรียกถูกหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเอาไปทำเป็นสีฟ้าสีอะไรเนี่ยผมว่าน่าจะสวยเหมือนกันนะเดี๋ยวผมต้องเอาไปโมใหม่แล้วทุกคนเดี๋ยวรอชมแล้วกันนะครับว่าหลังจากที่ผมโมใหม่เนี่ยมันจะออกมาสวยแค่ไหนนะครับคันนี้นะครับก็จริงๆแล้วคันนี้ผมไปเอารถแจกมาจากช่องวุฒิพงศ์นะครับก็ผมเอามาเปลี่ยนหัวใหม่นะครับเอามาใส่หัวเมกาไปนะครับผมก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวผมนึกว่าทางเลี้ยวตรงนี้เดี๋ยวมาผิดทางเฮ้ยโอ้โหนึกว่าทางเลี้ยวจริงๆแล้วเราต้องเลี้ยวแยกนู้นนะครับนู่น แยกด้านหน้าตรงนู้นนะครับโอ้โห เลี้ยวไม่ดูไม่อะไรเลยเนี่ย จะชนเสาอันนี้แล้วทุกคนเสาโทรศัพท์ไอ้ตัวเนี้ย <laughs> ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลยแล้วเนี่ยตายแล้วนะครับ นี่เราต้องไปเลี้ยวตรงนู้นนะครับมันยังไม่ถึงเลยตั้งไกลอยู่ไอ้บ้าเอ้ย พลาดไปได้ไงวะเนี่ย ทางอันนี้คือทางเข้าโลโมนะทุกคนดูเย็ดเค ผมนึกว่าจะเป็นทางลาดยางทางยางมะตอยอะไรอย่างนั้นอ่ะทุกคน เฮ้ยจริงๆแล้วผมก็ไม่ต้องเลี้ยวไปขวาไปก็ได้นี่หว่าแต่ว่าผมก็ นี่ครับผมเราต้องมาเลี้ยวขวาตรงนี้นะฮะเมื่อกี้ลืมนะครับผม แต่ว่าทางมันก็ไม่ได้คล้ายอะไรกันขนาดนั้นแต่ว่าผมลืมได้ไงก็ไม่รู้นะ นี่ครับโอ้โห อันนี้คือเขาขุดทำถนนทางเข้าโรงโม่นะครับดูดิ ผมนึกว่าจะลาดยางมะตอยนะครับแต่ว่า <laughs> ดินแดงนะครับผมแบบนี้ก็คือแบบเป็นดินแดงทั้งหมดเลยนะฮะทุกคนดู ดินแดงนะฮะเอ้ยประเทศนี้วิ่งเลนขวานี่ว่าผมลืมไปนะฮะเพราะว่าอันนี้เป็นแบบใหม่นะครับผม เป็นแบบใหม่นะครับต้องวิ่งเลนขวาเท่านั้นนะครับนี่ดูดิรถชาวบ้านเขาก็จะวิ่งสวนมาแบบนี้นะครับนี่เลยครับดู เมื่อกี้เกือบลืมแล้วนะครับผมอยู่เมืองไทยนะครับมันต้องวิ่งเลนซ้ายใช่ป่ะแต่ว่ามาเมืองนี้มันต้องวิ่งเลนขวานะครับ ก็แอบงงอยู่เหมือนกันฮะ โอ้ว่าแต่ว่า เอ๊ะเดี๋ยวนะ รถไฟมันอยู่นู่นไม่ใช่เหรอแล้วมัน อ๋อไม้กันเสียเนี่ยเลยว่ะ ไปครับไม้กันเสียครับลูกพี่ไม้กันเสียนะฮะ ดูครับดู มันจอดต่อแถวกันโคตรยาวเลยนะฮะ ไม้กันเสียเนี่ยเลย เอาบีบแต่ไล่กันเข้าไป ไม้กันเสียเฮ้ยลูกพี่โอ้โห ไม้กั้นเสียนะครับเมื่อกี้นะฮะเพราะว่ารถไฟมันก็เลยไปแล้วนะครับแต่ว่าไม้กั้นมันยังไม่ขึ้นนะครับ ไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นท่าเรือนะครับทุกคนนี่ เดี๋ยวเราอาจจะมีงานวิ่งเข้ามาตรงนี้ก็ได้นะทุกคนนะเดี๋ยวเราผมทำดัมเกษตรเสร็จก่อนนะครับคันนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมเอาไปโมใหม่นะทุกคน แล้วไม่รู้ว่ามันจะออกมาสวยแค่ไหนนะทุกคนเดี๋ยวก็ต้องรอชมแล้วกันนะฮะ เลยครับเดี๋ยวเราอาจจะมาวิ่งเดี๋ยวเราจะเอามาวิ่งข้าวนะครับ วิ่งข้าวมาท่าเรือนะครับผม มาโอ้ โหเลี้ยวเมื่อกี้แบบเอา เอ้ยขับไม่ดูเลยนะลุง ตายละ เมื่อกี้เหมือนจะเลี้ยวกินเลนมาหาเราด้วยนะครับเมื่อกี้นี่ โอ้อันนี้น่าจะเป็น โรงแรมนะครับผมหรือว่าบ้านเช่านะครับบ้านเช่าริมน้ำนะครับ <laughs> โอ้โหแย่เหมือนกันนะเมืองนี้นะครับ โอ้โหสะพานสูงก็มีนะครับทุกคนดูนู่นฮะ โอ้สะพานข้ามแม่น้ำนะครับผมอยากข้ามไปดูป่ะตรงนู้นอ่ะ แต่ว่าผมไม่อยากข้ามนะครับผมก็ไม่ไปดีกว่า มาแล้วครับมาแล้วนะฮะนี่เลยครับผม เดี๋ยวเราจะมาส่งหินขาวไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเอาหินดำกลับไปด้วยนะทุกคนนะผมก็ลืมบอกทุกคนนะครับเราจะเอาหินดำกลับไปที่โรงโม่นะครับเพื่อที่จะไปบดให้มันเป็นหินขาวอ่ะทุกคน ผมต้องมาเทตรงนี้ใช่ไหม เนี่ยครับเทตรงใกล้ๆเครื่องโม่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะมีรถตักหรือว่ารถแมคโครนะครับตักใส่เครื่องบดแบบนี้นะครับทุกคนนะ นี่ครับ โอเคดัมเลยนะครับเอาละครับตอนนี้เราก็ดัมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมขออภัยด้วยครับที่ต้องตัดตอนเมื่อกี้ออกนะครับผมเพราะว่าตอนเมื่อกี้มันกระตุกนะครับผมก็เลยจะเป็นต้องตัดออกอันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่ามันกระตุกนะครับผมตรงฉากเมื่อกี้นะทุกคนนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเอาหินดำกลับด้วยนะครับผมไป ต้องเอาหินดำกลับไปที่โรงโม่อีกนะครับ นี่ฮะวิ่งงานเที่ยวเดียวได้เหมือนวิ่ง2เที่ยวอ่ะทุกคนพูดง่ายๆก็คือยิงนกทีเดียวได้2ตัวครับทุกคนดู เอาละครับตอนนี้ก็ใส่ดินเอ้ยไม่ใช่ดินดิเป็นหินนะครับผมเป็นหินดำนะครับอันนี้นะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเครื่องโม่นะครับผมไปเดี๋ยวเราต้องรีบแล้วนะครับตอนนี้ก็เสียเวลามามากพอแล้วนะครับผม ไปฮะเดี๋ยวเราจะไปทางลัดแล้วกันนะครับไม่ใช่ทางลัดหรอกแต่ว่ามันก็ไปทะลุได้เหมือนกันเนี่ยทุกคน ไปกันเลยครับไปกันเลย ก็อันนี้คือหินเนี่ยจะเอาไปเข้าเครื่องบดอีกทีนึงนะครับก็จะเอาไปส่งให้บริษัทโลโม่คืนนะฮะอันนี้ นะครับแลกกันแลกกันนะครับแลกกันเหมือนแลกกันอ่ะ เราเอาหินขาวมาส่งแล้วก็เอาหินดำกลับนะครับเอาไปบดต่ออีกทีนึงนะครับผมเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีเครื่องบดนะฮะเพราะว่าหินตัวนี้เขาก็มาส่งอีกทีนึง ไอ้ไม้กั้นเนี่ยมันพังหมดเลยเหรอวะตั้งแต่ตรงนู้นแล้วนะครับ เนี่ยรถไฟมันก็จอดอยู่ตรงนั้นอ่ะ ผมก็แปลกเหมือนกัน <laughs> อะไรวะ ไม้กั้นก็เสียนะฮะโอ้โหมองไปตรงนี้นะครับเห็นโรงโม่ด้วยครับผมตรงนู้นนะฮะ โอ้โคตรใหญ่ครับโรงโม่เรา เนี่ยไปเลยครับวิ่งงานกันยาวๆนะครับ วิ่งเที่ยวเดียวนะครับได้กลับมาอีกเที่ยวหนึ่งครับผมโคตรดีครับทุกคนเที่ยวละ 3,000 นะครับเป็นไง เที่ยวละ 3,000 นะครับพี่น้องครับ ไปกลับนี่ก็ 6,000 แล้วอ่ะทุกคนจริง เฮ้ย ซิงเกินอ่ะทุกคน เนี่ยไปกลับก็ 6,000 นะทุกคน โคตรดีโคตรคุ้มนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นบ้านของเรานะทุกคนนะแต่ว่าเรามันลัดไปได้ไง ไอ้ซอยหลังบ้านเราเนี่ยมันไปทะลุโลโม่ได้ไงทุกคน นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นทางที่เรามาเมื่อกี้นะ แต่ว่าเราเลี้ยวไปฝั่งนู้นอ่ะทุกคนเราไม่ได้แวะมาฝั่งนี้ เฮ้ยมีเครื่องบินตรงนู้นด้วยอ่ะ เห็นเปล่าทุกคนไม่เห็นหรอก เห็นคนเดียวผมก็พูดไปงั้นแหละทุกคน ไปฮะ ใกล้ถึงโรงโม่แล้วครับทุกคนตอนนี้ เฮ้ยยางแบนว่ะเฮ้ยเวลาใส่หินไปแม่งยางแบนเฉยรถคันเนี้ย อะไรครับเนี่ยดูดิ เห็นเคยางแบนว่ะ อะไรครับน้อย ยางแบนเฉย สงสัยไม่ได้เติมลมยางมานะแต่ว่ารถคันนี้ก็เพิ่งออกจากอู่มาไม่น่าจะแบนนะ หรือว่าผมไปเหยียบอะไรมาอ้าวฝั่งนี้ไม่แบนว่ะเอาเลิกแบนละอ๋อสงสัยตรงเมื่อกี้นะครับดินมันจมนะทุกคน สงสัยดินมันจมนะครับตรงเมื่อกี้ เอาละครับมาถึงโลโม่ไปที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ เฮ้ยเสียงอะไรอะ ทุกคนได้ยินเสียงรถปะ รู้สึกว่าเสียงรถผมจะเบาเกินไปว่ะ ถ้าเสียงเบาเกินไปก็ต้องขออภัยด้วยนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราก็จะมาเทไว้แถวๆลานเดินตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยลานที่มันโล่งๆเนี่ยทุกคนนี่นี่นี่เห็นปะ มันจะมีเครื่องบดลงไปตรงนู้นนะทุกคนเครื่องบดหินอ่ะ นั่นแหละแอปทุกคน แล้วเราก็จะเทตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะมีรถตักมาตักอีกทีนึงนะครับผมเอาละครับตอนนี้ก็เทเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถคันใหม่ของเรานะครับผม ปิดฉากจบด้วยดีนะครับผมสำหรับงานใหม่นะฮะก็ วิ่งงานแรกเลยนะครับคันนี้นะครับจริงๆแล้วก็ต้องไปวิ่งงานเกษตรนะแต่ว่าเราก็เอามาวิ่งงานหินเลยนะครับผมโคตรสุดอะครับทุกคนใช้รถผิดประเภทอีกแล้วดูดิ <laughs> ใช้แบบนี้หลายๆรอบนี้มีพังอะครับทุกคนดำแบบเนี้ยทุกคน ต้องไปเปลี่ยนดำนะครับผมเป็นดำแบบดำเหล็กนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เจ้าเมกา500นะครับผมฮีโน่500นะครับผมดำเกษตรนะครับผมสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับผมไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเหมือนผมหรือเปล่านะรถคันนี้นะแต่ว่าผมชอบมากเลยนะฮะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ